เรื่องควันหลงหลังจากไปออกโหนกระแส นะสักเล็กน้อย นะเป็นรายการที่ดูเดือดมากนะดูเดือดมาก <laughs> รูปแบบรายการเขาอย่างนั้นนะคนก็เลยชอบ คนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากนะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์นุมาจากอาจารย์เบียร์ ยินดียินดี ยินดีด้วย ก็ฟังธรรมกันไปนะ ทั้งอาจารย์เบียร์หรือใครหลายๆท่าน ถ้าฟังแล้วมันได้ประโยชน์ก็พิจารณาเอา นะเดี๋ยวมันอ่านไม่ทันนะมันเยอะมาก ท่านพระมหาอดทนสันติได้ยังไงครับ ก็ ก็คือคนเรามันก็ไม่เหมือนกันนะ พระแบบที่ท่านสันติจะว่ามีข้อเสียก็มีนะแต่ว่ามีข้อดีก็มีนะ พระหลายรูปก็ชอบท่านนะ พระแบบเนี้ยคือเขามองว่าเป็นพระที่จริงใจ <laughs> พระแบบท่านสันติพระแบบพระประหลัดทีละเนี่ยเอาเข้าจริงๆคณะสงฆ์บางส่วนก็ชอบนะคนเรามันก็ชอบไม่เหมือนกันนะ เขามองว่าท่านนะเป็นพระแท้จริงด้วยซ้ำไปเห็นหลายคนมาเม้นในเพจ ของอาตมาบอกว่าเนี่ยแบบท่านสันตินี่แหละ ถูกต้องเลยว่างั้นกล้าชนกล้านี่ จริงๆอาตมาก็ว่าท่านก็จะเยอะไปหน่อย บางทีพระจะไปคาดคั้นเอากับฆราวาสเอาอะไรอะไรขนาดนั้นนะมันก็ไม่ใช่นะ อาจจะไปถามเอาชนะค้าคานกันกับฆราวาสจะไปทะเลาะกัน ก็ไม่ใช่อ่ะ ห่วงอยู่นิดๆติดตามอยู่ห่างๆครับพระอาจารย์อ่าครับขอบคุณมากครับอาจารย์มหาดุสิตปิยวันโน กล้าชนแต่มั่วไม่ไหวครับอืม ใช่บางทีเราก็ต้องมีปัญญาเราก็เข้าใจนะ เข้าใจตรงที่ว่า เอ่อมันอยู่ที่พื้นฐานการศึกษาและสังคมของพระรูปนั้นๆท่านเติบโตหล่อหลอมมาจากสังคมแบบไหน ก็จะจะเป็นแบบนั้นนะอย่างเช่นว่าท่านไม่ค่อยได้ศึกษา ศึกษาแค่นักธรรม บาลี ไม่ได้เรียนเรียนประโยคหนึ่งสองไม่รู้สอบได้เปล่า แต่ว่าการที่ไม่ได้เรียนมาเยอะเนี่ยบางบางทีท่านก็แสดงออกแบบ ไม่เหมาะสมนะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นไร เป็นไงเห็นหลายช่องเขาบอกว่าไปแล้วสันติไปแล้วว่างั้น ปิด ปิดอะไรปิดปิดคอมเมนต์ใช่ไหม ปิดคอมเมนต์ไปแล้วว่างั้น คืออาตมาก็ไม่ทราบว่าสถานะการเป็นยังไงนะใคร ใครติดต่อท่านได้ใครทราบ ความเป็นมาเป็นไปของท่านก็ช่วยบอกด้วย แล้วจะไปรบกับมิสปทเก้า มันคนละเกรดกันอยู่แล้วความรู้มัน กับ แพรรี่คนละเรื่องกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็นั่นแหละคำถามท่านอาตมายังงงเลยนะ หลายข้ออาตมายังไม่เข้าใจว่าท่านถามอะไร ถามไปทำไม อะไรมะม่วง เกี่ยวกับเม็ดมะม่วงอะไรนะก็มามาดูคลิป ย้อนหลังถึงเข้าใจอ๋อท่านจะบอกว่า สิ่งต่างๆมันมาจากเหตุนั่นแหละนะที่เบียร์เขาสอน คนถึงเอาไปทำคลิปได้ใช่ไหมสอนผิดคนถึงเอาไปทำคลิปได้ ท่านจะพูดอย่างนี้เพียงแต่ว่า ท่านเปรียบเหมือนกับมะม่วงต้นมะม่วงมาจากไหน สันติทำให้ท่านดูแย่ ไม่ได้แย่หรอกโยม ไม่ได้แย่อาตมาก็เป็นอย่างนี้นะ สันติท่านมาฆ่าตัวตาย โยมเข้าใจว่าท่านมาฆ่าตัวตายแต่ท่านเข้าใจว่าท่านแจ้งเกิดนะ ลองไปถามท่านดู แล้วก็ ในกลุ่มท่านท่านเป็นเพื่อนประหลัดทีละใช่ไหมลองไปถามเขาดูสิว่าเขาตายหรือว่าเขาเกิด เราอาจจะมองว่าโอ้ท่านแย่ท่านเนี่ย แต่ว่าในกลุ่มท่านก็เห็นว่าท่าน ท่านแจ้งเกิดนะ ทำให้คนทั้งประเทศพูดถึงได้ <laughs> ทำให้คนทั้งประเทศพูดถึงท่านได้อะเปิดไปที่ไหนก็เจอ เปิดไปที่ไหนก็เจอสันติตอนนี้นะ ผมชอบท่านพระอาจารย์แต่ควรเลือกพระที่เข้าไปแสดงธรรมครับ อาตมาไม่ได้เลือกนะอาตมาไม่ได้เลือกพระสันติทางรายการเขาเลือก คืออาตมาทำ The Avenger มาใช่ไหม Avenger เนี่ยเราก็ดูว่าใครออกมาพูดช่วงนี้ พูดเรื่องคนตื่นธรรมก็จะมีอยู่ หลวงพ่อเล็กนะคนแรกเลยเท่าที่เห็นในหนึ่งหลวงพ่อเล็ก พูดถึงว่าคนตื่นธรรม เป็นอันตรายต่อพระพุทธศาสนา สอง อาตมาภาพในวันถัดมาอาตมาภาพก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องบาปสิบแปดประการ แล้วก็สาม อาจารย์มหาอุเทน พูดเยอะหน่อย อาตมาอ่านไม่จบหรอกแต่ว่าก็โดยสรุปว่ามันมีการแชร์กันอันนี้กันเยอะนะสามรูปรูปที่สี่ก็พระสันติเนี่ย อาตมาไม่ทราบจริงๆว่าพระสันติเป็นเพื่อนพระปลัดทีละ เพราะฉะนั้นทำอเวนเจอร์ กลุ่มที่ท่าน เผยแผ่ทำในแง่ปกป้องพุทธศาสนาเนี่ย สี่ท่านเนี่ยมีบทบาทแล้วมีคนเข้าไปชมชมคลิปหรือกดแชร์กดไลค์นี่เยอะนะเป็นแสนหลายแสน ในโลกมนุษย์นี้ที่มีเบอร์ท่านอาจารย์พระมหาอุเทนกว่าจะช่วยกันตามหา ได้เสร็จแล้วก็ให้ ทางรายการเขาโทรไปติดต่อเอง ท่านก็ปิดวาจาท่านก็ไม่ไม่ไม่มา ไม่มาออกรายการอาตมาเสียดายนะถ้าท่านมาออกเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์อยู่มากเลยทีเดียว นะท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่มีความ มีความรู้มีความเข้าใจในพุทธศาสนา เป็นนักคิดนักเขียน นะถ้าถ้าท่านมาออกรายการไหนโยมจะเห็น เอ่อเห็นแง่มุมที่ดีนะสัมผัสจากตัวท่านโดยตรงเลยนะเสียดาย ยังอยากให้ท่านออกมาออกเลย นะรายการจะดีมากๆเลยถ้าได้ท่านมาออก ทีนี้เขาเอาภาพท่านไปล้อเลียนเนี่ยโอ้น่าน่าเกลียด <laughs> นะท่านก็เป็นพระที่ดีรูปหนึ่งนะเป็นอาจารย์อาตมาด้วยนะเป็นอาจารย์สอนพวกกรรมฐานเนี่ยสมัยยุคที่เรียนปริญญาตรี นะท่านก็ ก็เป็นอาจารย์สอนอบรมวิปัสสนาในช่วงที่เข้าเข้ากรรมฐาน กำกับ นะ ประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สาม สามสิบเก้า สี่สิบนี่แหละ ที่วิเวกอาสม ยุวพุทธ นะหลายปีนะ ถ้าถ้าท่านมาออกรายการน่าจะดีนะ <coughs> หลายคนก็เสียดาย หลายคนเสียดายเพราะท่านไม่ได้ออกมาออกรายการ พระบาลีมีคำแปลครับพระบาลีมีคำแปลอะไร ออกรายการใช้เวลาแสดงธรรมแบบที่ดูไม่ผ่านครับคืออะไร ออกรายการใช้เวลาแสดงธรรมแบบที่ดูไม่ผ่าน ไม่รักษาภาพลักษณ์ของคำว่าพระ ครับไปที่ไปด้วยอ๋อพระสันติใช่ไหม อ่า ขอถวายกำลังใจครับ น่าจะ น่าจะดีนะถ้ามีพระ หลายๆรูปที่มีความรู้ไปออก แต่ถ้าพอไม่มีความรู้เนี่ย บทที่สนทนาทำกันมันก็ง่ายๆพื้นๆบางทีก็ไปติดอยู่ตรงนั้น ท่านสันติคือหมดสภาพและจริงขอรับ ถามเรื่องสมาธิได้ไหมถามมาเลยถามมาเลยถ้าอ่านได้ก็จะตอบ อ่า ท่านสมบูรณ์กับท่านติเตียนอาจารย์เบียร์โดยทำได้ดีครับ ในฐานะแขกรับเชิญอ๋อเดี๋ยว อ่านไม่ทันน่ะ ไปละอ่าหาไม่เจอละ ไปไว แป๊บแป๊บหนึ่งนะไม่รู้เขาทำยังไง ปัดซ้ายปัดขวา ปัจจุบันมีมัคคทายกถวาย ปัจจัยแทนพระเลยครับอืม ก็มีนะถ้าวัดไหนมีก็ดี โดยเฉพาะวัดที่ เขามีคนศรัทธานะก็จะมีคนที่มาถวาย มามาเป็นมัคคทายกเขาเรียกว่าเวยาวัจกร เวยาวัจกรนะแปลว่าผู้ที่ขนขวาย ในกิจของสงฆ์ในกิจของพระภิกษุ ทาง หลายช่องทางนะลองทดสอบดูใหม่ ในทาง TikTok ก็มี นะเจริญพรนะทุกท่านที่เข้ามารับชม หลังจากไปออกรายการโหนกระแส พักสองสามวันละ ก็ ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ ช่วงนี้เป็นช่วงรับปริญญา รับปริญญาของมจร แล้วก็อีกส่วนก็ กำลังส่งวิจัยกัน โครงการวิจัย นะส่งวิจัยนี้ต้องรีบทำรีบแก้ไขสามบทให้เรียบร้อย ก็เลยเงียบๆไม่ค่อยได้โพสต์อะไร ไม่ค่อยได้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะ <coughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเรียบร้อย อ่าก็จะมาพบปะสนทนาธรรมกันสักเล็กน้อย อ่า ใครมาถามแวนเฮสซิงนะ บาลีคืออะไรครับ <laughs> บาลีคืออะไร บาลีมีหลายความหมายนะ ความหมายหนึ่งหมายถึงพระไตรปิฎก ถ้าพูดว่าบาลีเนี่ยหมายถึงพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกบาลีนั่นแหละ เราใช้ในความหมายนั้นนะ ความหมายที่สองหมายถึงภาษา ภาษาบาลีที่รักษาพระไตรปิฎก ที่ใช้บันทึกพระไตรปิฎกนั่นแหละ ดังนั้นคำว่าบาลีเนี่ยมันมีสองความหมายความหมายที่หนึ่งหมายถึง พระไตรปิฎกบาลีความหมายที่สองหมายถึงภาษาบาลี เวลาพูดมันจะหมายถึงสองอย่างพร้อมกันเลยนะ แนะนำให้ผู้ชมแชร์มากขึ้น ช่วยแชร์กันหน่อยนะ นานๆจะได้ไลฟ์ไลฟ์สดที ไม่ได้มีอะไรมากนะพูดสนทนา เกี่ยวเรื่องพระไตรปิฎกเรื่องบาลีทั่วๆไปนะแล้วแต่ ได้ยินเสียงไหมทาง ช่องสีฟ้า กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เป็นอริยสาวกผู้เป็นรัตนห้าโอ้รัตนห้าเลยนะ นะอาจารย์เบียร์และผู้ อาจจะมีกำลังในการ เป็นอริยสาวกของพุทธสืบไปในอนาคตนี้เจริญพรนะพูดเป็นภาษาสละสลวยเลยนะ <coughs> พูดสละสลวยใช้ภาษาเลิศเลอ perfect นะ ก็ช่วยแชร์ไปหน่อยแล้วกันนะ พระนิรันดร์วชิรญาโน นมัสการค่ะพระอาจารย์โอ้เริ่มจะอ่านไม่ทันละ เริ่มจะอ่านไม่ทันนะเดี๋ยวนะ ไปไวเหลือเกิน ตามท่านมาจากโหนกระแสอ๋อ กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะก็เรื่อยๆอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดบ่อยนะ นานๆไลฟ์ที อาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนสองเดือนนั่นแหละแล้วแต่ว่าง <coughs> ไลฟ์สด ธรรมะเผยแผ่เล็กๆน้อยๆ อะไรสังขารในขันธ์ห้า คือร่างกายใช่ไหมครับอืม สังขาร ในขันธ์ห้าไม่ได้หมายถึงร่างกายนะในขันธ์ห้าเนี่ย มันหมายถึง บุญญาภิสังขารอบุญญาภิสังขารและอเนญชาภิสังขาร บุญบาปเจตนาที่เป็นบุญบาปนั่นแหละ ผมขำพระปีนเสาผมจะบาปไหมครับ บาปนะบาป ล้อเลียนตลกพระปีนเสาถ้าท่านยังถ้าท่านเป็นพระอยู่ยังไง ท่านก็มีศีล ระดับหนึ่งนะเราไป หัวเราะท่านไปดูถูกเหยียดหยามท่านเนี่ยถือว่าบาปนะ ไม่เฉพาะพระปีนเสา ไปดูถูกเหยียดหยามไป ทำกับคนอื่นก็บาปเหมือนกัน นะถ้าเป็นการล้อเลียน <coughs> แล้วแต่แล้วแต่ว่าคนคนนั้นมีคุณมากน้อยนะยิ่งถ้าเป็นพระก็จะบาปเยอะ <coughs> มาถามอะไร พระอาจารย์ผิดตรงไหนครับ ท่านเทศเก่ง อ่า ก็ดูดูไปนะ ถ้าอยากจะดู มาแป๊บแป๊บเดียวอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้าถ้าอยู่นานๆเนี่ยจะรู้ อ่า อยู่นานๆเนี่ยจะรู้ เป็นไงได้ดูโหนกระแสกันไหม ลองสรุปให้ฟังหน่อยสิ เป็นยังไง เพื่อนพระปีนเสา อ่า มีคนพูดถึงเยอะนะ พระปีนเสา อ่า คนเอาไปทำคลิปเยอะเลยนะ พระปีนเสา พูดไม่ค่อย ไม่ค่อยดีหรอก นะ พูดไม่ค่อยดี แต่คน คนก็ เอาไปแชร์กันนะ เพราะว่ามันเรียก เรียกกระแสได้ นะ แต่พระที่พูดเป็นธรรมะ พูดอะไรเนี่ย คนไม่ค่อยแชร์ คนไม่ค่อยเอาไปทำคลิปหรอก <laughs> ตลกมาก มาก ธรรมะคืออะไรคราวที่แล้ว บาลีคืออะไรใช่ไหม บาลีคืออะไร <laughs> เอาใน ติ๊กต็อก นี่เยอะเลย คนเข้ามาดูเยอะนะ